สวัสดีครับ วันนี้ผม COOLOGUY นะครับ ก็จะมารีวิวเกม Bleach เทพมรเออเทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ ก็นี่ก็ถ้าผมรีวิวเกมหรือเล่นอะไรไม่สนุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมเพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับ ก็ขอแบบช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา รีวิว การสุ่มตู้ปู่ยามายามามาโตะเกนริวไซนะครับ ก็ เดี๋ยวจะสุ่มเป็น ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ผมจะมารีวิวเป็นคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากเกินไปเนื่องจากเป็นคลิปแรกของผมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เริ่มสุ่มครับ เอามาครับ สิบ ครั้งแรก โอ้โห แดงมา แดงมาสี่ครับ อ่า มาแล้วครับ ห้าชิ้น ยามาโตะ เกนริวไซ โอเค เอส เอส อาร์ ยังไม่มา ก็นี่เป็นรอบที่สอง เอส อาร์ มาหนึ่งครับ ก็ ยามาโตะ ก็คือ ตู้แบบนี้ ถ้าเป็นตู้ limited ก็คือการสุ่มของคุณก็จะ ทุกครั้งจะการันตีอยู่แล้วว่าจะได้ เป็นชิ้นส่วนของ ตัวที่อยู่ในตู้นั้นก็คือจะการันตี ห้า ชิ้นส่วนทุกครั้งที่คุณสุ่มนะครับ ก็คือนี่เป็นผมจะสุ่ม โอ้แดงมาแค่สอง โอ้สองร้อย โอเค แล้วก็กิจกรรมแบบนี้คุณไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะเขาจะมีแบบกิจกรรมการให้เพชรคืนหลังจากสุ่มก็คือ ถ้าคุณใช้เพชรตามที่เขากำหนด คุณก็จะได้เพชรคืนตามที่ นั่นแหละครับ นี่ทีนี้เราก็มารับตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าพอหรือยัง เดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนนะครับ คุณจำเป็นต้องมี สามสิบ ชิ้นส่วนในการสองดาวครับ ก็คือผมจะสุ่มแค่สองดาวนะครับ ผมจะเป็นเน้นเน้นไปทางรีวิวตัวมากกว่าครับ จะไม่เน้นการสุ่ม อ่าอ๋อโทชิโร่เป็นลืมบอกครับ เดี๋ยวเนี่ยตัวที่เราจะมาสุ่มตัวต่อไปก็จะมีอิจิโกะขาว แล้วก็อุราฮาระยังไม่มาก็เพราะฉะนั้นผมอาจจะสุ่มโทชิโร่ให้ดูนะครับทุกท่าน ก็เดี๋ยวขอไปที่เป้แป๊บหนึ่ง เออ ยามาโตะขาดอีก อ๋อสามสิบขาดอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวผมขอเพชรเพิ่มแป๊บหนึ่ง โอเคเก้าสิบแล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มเราไปสุ่มกันเลยครับ รอบสุดท้าย แล้วเราก็จะได้ยามาโตะครับ โอ้ ได้ซุยฟง ซุยฟง ซุยฟง ถ้าผมพูดชื่อตัวละครอะไรผิดผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมก็เป็นแฟน Bleach เทพมรณะนั่นแหละ แต่ผมก็ยังไม่ค่อยรู้ชื่อตัวละครอะไรมาก โอเคครับ ได้มาแล้วครับ ยามาโตะ เกนริวไซ ผสมครับ เรียบร้อยครับทุกคนก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยามาโตะ เดี๋ยวผมอาจจะมาสุ่มยามาโตะสามดาวให้ดูไม่แน่ก็วันนี้หรือพรุ่งนี้อาจจะลงคลิปสองคลิปภายในหนึ่งวันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะไปอัพตัวละครให้ดูนะครับ ก็คลิปคน พวกพี่ๆที่เขาดังๆเขาอาจจะไม่ทำให้ดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปทำ ก็เดี๋ยวขอรับตรงนี้แป๊บหนึ่งครับ โอเค นินสิบแปดชิ้น แล้วก็มาเดี๋ยวผมขออัพซุยฟงแป๊บหนึ่งครับ อาจจะนอกนอกเรื่องนิดหน่อย น่าจะอัพดาวได้ อ๋อ ยังไม่พอ ยังไม่พอ สิบห้า โอเค นั้นเดี๋ยวผมไปอัพยามามาโตะให้กลายเป็นสีม่วงนะครับ ถ้าจะไม่ผิดผมว่าน่าจะพอนะ เดี๋ยวผมอาจจะสุ่มสามดาว มา อัปเกรดรวดเดียวเลย โอเค เดี๋ยวนะครับ ก็เดี๋ยวไปกวาดล้างทีเดียวเลย ต้องการยามาโตะเลเวลสิบสาม อ๋อ ผมขอไปอัพเลเวลแป๊บหนึ่ง โอเค สามเก้าสี่สิบ สี่สาม เดี๋ยวผมขออัพตัวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ผมว่าตัดคลิปไปตอนที่ผมอัพเสร็จเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมอัพปู่ยามาโมโตะเสร็จแล้วนะครับ ก็ค่าพลังเป็นแสนห้านะครับ ตอนนี้ก็ปู่ยามาโตะเราก็ เกือบ เอ่อ ขึ้นขนาดสองดาว ผมว่ายังโหดขนาดนี้ก็ งั้นเอาเป็นว่าผมจะ เอ่อ อัพปู่ยามาโมโตะให้เป็นสามดาวไปเลยก็เลยกันนะครับ ก็ตามนั้น เดี๋ยวผมขออนุญาตอัพแป๊บหนึ่งนะครับ อัพปู่ยามาโมโตะ สามดาว น่าจะใช้เยอะใช้ได้ ขอ เค เค จะสุ่มเพชรผมน่าจะเหลือสักหมื่นหนึ่งนะ คิดว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมต้องไปดองสุ่มตัวต่อไปก็คืออิจิโกะขาวที่จะมาในเดือนหน้านะครับ แล้วก็อุราฮาระที่จะมาในเดือน ของเดือนตุลาก็ตรงนั้นก็จะมีเวลาเก็บเพชรได้นานพอสมควรครับ โอ้ผมได้ยาจูริ ยาจิรุ อ๋อ ยาจิรุ ตัวนี้ก็เป็นตัวดีเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นตัวที่สำหรับ โจมตีหมู่ครับ อู้ เอส เอส อาร์ สองตัวมาทีเดียว สุดยอดไปเลย เดี๋ยวผมก็จะไปอัพพวกนี้เหมือนกันฮะ อ่า ยามาโมโตะเกนริวไซ ตอนนี้ปู่ยามาโมโตะผมก็กำลังจะเป็นสาม สามดาวแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ไปรับตรงนี้เลย รับมา โอเค ตอนนี้ปู่ยามาโตะ ยายามะ ยามาโมโตะครับ ลิ้นพันไปหน่อยครับ ขอโทษด้วยนะครับ โอเค แล้วเราก็จะไปรับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอรับแพ็คอื่นแป๊บหนึ่ง อ่า นี่นะครับ สามร้อย อีก สามร้อย นะครับ แล้วก็อีก หกร้อย แล้วก็เขาให้มาอีก หกร้อย ตอนนี้ผมสุ่มไปประมาณหมื่นกว่าเพชรนะฮะ โอเค ได้กลับมาเยอะ ก็ถือว่าได้กลับมาเยอะ เยอะมากๆครับ ก็เยอะจริงๆครับ ต้องยอมรับว่าเขาให้กลับมาเยอะมากเลยกิจกรรมนี้ เนี่ยนะครับ ถ้าคุณสุ่มถึง แปดหมื่น เพชร ซึ่งผมอาจจะมีไม่ถึง เพราะฉะนั้นก็ เราน่าจะได้กันแค่นี้นะฮะ วันนี้ก็ ผมคิดว่าน่าจะได้กันแค่นี้ เดี๋ยวผมขอไปอัพปู่ยามาโมโตะให้กลายเป็นสี่ดาวเลยนะครับ ทุกท่าน ก็ ผมก็ขอร้องนะครับ พอดีคือผมเป็นมือใหม่จริงๆก็ผมผิดพลาดยังไงก็ช่วยบอกเตือนกันหน่อยใต้ลิงก์นะครับ ก็คลิปนี้อาจจะนานนิดหน่อยเพราะว่าผมยังใหม่สำหรับ เรื่องแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมเป็น คือเพิ่งเริ่มต้น เพิ่งเริ่มสร้างช่องอะครับ ก็ช่วยบอกอะไรกันหน่อย ว่าผมควรพัฒนาตรงไหนให้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวปู่ยามาโมโตะคลิปต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ น่าจะจบแล้วมั้ง ผมว่าน่าจะ ปิดคลิปแล้วละ ขอ อาจจะนอกเรื่องเยอะหน่อยนะครับ พอดีผมไม่รู้จะทำอะไร เดี๋ยวขอเข้าไปรับ เนี่ยครับ กิจกรรมก็จะให้มา หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเงินนะฮะ ก็คือไม่ใช่หนึ่งร้อยสิ หนึ่งแสน แล้วก็สามแสนนะฮะ แล้วก็น้ำยา เอ่อ แบบน้ำยา เอ็กซ์ พี สาย แม็กซ์ นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะให้มาเป็น อืม ดีอยู่ ยามาโตะสี่ดาวเหรอ ผมว่าผมน่าจะทำไม่ไหวนะครับ เพราะว่าน่าจะ แปดสิบ ชิ้นส่วนผมน่าจะไม่รอด เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะครับ แปดสิบ ชิ้นส่วน เดี๋ยวผมขอคำนวณแล้วก็อาจจะมาสุ่มต่อในคลิปหน้าก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพอเราพอแค่นี้ก่อนนะฮะ ก็ขอสวัสดี ก็ขอจบคลิปครับ โทษทีครับ พอดีผมพูดไม่ค่อยอะไรนั้น ก็จบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ